ว่านอึ่งเป็นจังไดเบิ้งนะพี่น้องโคตรสวยโคตรงามเลยในป่า
ครับ ครับผมช่อดอกนะครับตอนนี้กำลังออกดอกนะครับผม
ว่านว่านนี่ยังก็
สมุนไพรว่านอึงสมุนไพรว่านอึงครับผม
สมุนไพรว่านอึ่งเบิ้งดอกมันเนี่ยงามงามงามคักอีหลีนะครับ
ครับ นี่นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยไม้ดินนะครับผมนี่
กล้วยไม้ดิน
ครับเล็กๆนี่นะครับกำลังโผล่เหนือดินมาประมาณสิบกว่าเซนนะครับผมนี่
งามบ่งามบ่
งามเลยครับผม
เบิ่งแด
ดอกอ่อนๆเลยนะครับ
ดอกอ่อนอันนี้กินได้บ่ช่าง
กินได้ครับผมลวกจิ้มนะครับ
ลวกจิ้มกินกับน้ำพริก
จิ้มทำพริก ครับผม
กินได้นะครับมันกำลังสิบบานนะครับนี่กำลังตุ่มๆงามๆเลยโอ้ยว่านอึ้งหรือกล้วยไม้ดินนี่จัดเป็นไม้มงคลนะครับถ้าเอาไปปลูกไว้แล้วก็สิแบบว่าค้าขายดีร่ำรวยร่มเย็นนะครับถ้าเขาเอาไปปลูกไว้บ้านหมากจังสี่มันกินได้บ่ช่าง ลูกของมันเนี่ย
อันนี้ บนิยมกินครับผมมันแก่แล้วครับ
มันแก่แล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้หมากมัน
ครับ
แล้วตัวไอ้ดอกของมันนี่หนึ่งปีมันออกเทื่อนึง
ออกเทือนึงครับฤดูนี้เลยครับเดือนเมษาครับผม
โอ้มันสิออกเดือนเมษา
ครับ
สวยงามนะครับแต่ที่นี่มันมีหัวบ่ช่าง
ครับมีหัวครับหัว
มีหัว
ครับดูกันเลยครับ
เอาคูด
ว่าหัวเขาจะเป็นยังไงครับผม
อ๋อมันออกจากนี่ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับผม
เนี่ย มันออกจากโคนต้นอันนี้มานี่แล้วอันนี้จะต่อมาอย่างนี้
ครับ ครับ
จังซี่ซี่หัวก็สี่สี่ปี
ครับ
โอ
ห้าหัวก็ห้าปีครับผม
้ โหสีออกปีละหัวนะครับ
ว่านอึ่งนะครับ ครับนี่ก็คือหนึ่งปีนะครับของปีนี้
อ่า
ของปีที่แล้วครับผมอันนี้คือปีก่อนหน้านู้นนะครับ
อ่า ครับ
อีกหนึ่งปีเป็นสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีครับผมก่อนนี้ครับผม
โอ้อายุของมันนับจากหัวอันนี้
ครับครับผม
คือดอกสวยของงามนะครับมันสีออกเป็นสีนี่แหละงามคักเว้ยเบิ้งหัวของมันไปที่นี่ มันไปทางไหนช่าง
มาทางนี้ครับผมเลาะมานี่
โอ้นี่มันหนึ่งสองมันสีลายออกมาทางนี้เลยนะครับ โอ้ไปทางนั้นบ่ช่าง
ใช่ครับ
โอ้มาอย่างซี่ เนี่ยมันสิโบ
โอ้แยกกัน
แบบนี้เลยป้าดถูก
มันแยก สี่ห้าหกเจ็ดปีครับผม
เจ็ดปีนะครับต้นนี้โอ้ยเบิ้งเนี่ย ถึงปีละหัวนะครับ แล้วดอกไม้ดอกของมันก็สิออกปีละครั้ง
แก้ใช้ฝนกับน้ำมะนาวนะครับแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยแก้ผดผื่นคันรักษาอาการครับผมแก้ลมพิษกัดเกลื่อนพวกนี้นะครับผดผื่นคันทั้งหลายแหล่นะครับผม
แก้ลมพิษ อ๋อพวกโรคผิวหนังเนาะ
ครับครับ
อ๋อประมาณนี้นะครับ